อ้าว ให้กูเลือกเองนะ
I'm the jump master.
I want your heart. I can slice it up.
ให้กูเลือกเอง นะให้กูเลือกเอง
It's a land there.
กูไปนู่น
Looks like fun. Vamonos!
สไลด์อ่ะ เราไม่เจอคนเลยเนี่ยฮัลโหลยิงกันสักหน่อยเซ
See someone out there.
โอ้โห โอ้โห มาว่ะมาดิ
Shields recharging.
Charging up my shields.
Enemy taken out. Grenade!
Got trouble here. Eat thermite! Throw an arc star.
Bad boys are shooting at me.
Grenade out!
Throwing off.
นี่ สุด ยอด
And that was the last one.
เพื่อนเขาเก่งอะครับ
Charging.
เก่งมากครับเพื่อนๆ
Uh, yeah, let's go
อือหือ
Got an enemy out
this way.
เต็มไปหมดเลย
there.
เสียปืนมาเรียกร้องครับต้องไปครับ
Hostile over there. Hostile over there.
Grenade out!
สไลด์วะเห็นกูเหรอ
Fire in the hole!
Firing. Hostile spotted.
Just spotted someone out there.
Hostile close.
Singularity deployed. Another Arcstar. Grenade three and star. Shield.
Throwing jump pad.
Reloading.
ยังไงมาดิ มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับให้กลัว โอ้กลัวว่ะ
Down an enemy.
กลัวว่ะต้องลงว่ะ
Recharging my shields.
Charging on my shields.
Killed an enemy.
Reload.
Bad guys, let's do this.
Reloading.
โหเยอะวะเยอะวะตรงนี้ตรงนี้เยอะวะ
Rings near, darlings. We've got a whole forty-five
Hostile spotted.
เยอะวะทุกคน
seconds of free time.
แวะก่อนวะต้องแวะ ครับ
Frag out.
ไอ้เหี้ยหัวไม่เอาไป แล้ว
Frag out.
ต้องแวะวะทุกคน
Throwing thermite grenade.
ระเบิดวะอยากได้ระเบิดเอาเพื่อน แม่งเอาไปแล้ว
Eyes sharp. The ring's near and closing in thirty.
ไอ้สัส
Contact with hostile.
Got an enemy out there. Another squad is attacking us.
Bad boys are shooting at me.
เนี่ยแตกอะแตกไป ปะ
Recharging my shields.
เออสวย
Fire.
อืมเพื่อนเอาวะเพื่อนเอาวะ
Reloading.
It's go time!
Heads up.
เมื่อกี้เพื่อนเอา วะ
Your package coming in.
Took 'em down.
เพื่อนเอาวะแต่แต่เพื่อนต้องไปว่ะเพื่อน
Enemy removed.
Ha! Hitting the eject button.
Going to phase.
ต้องไปว่ะเพื่อน สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับน้องซามี่
Contact with target. Firing.
ใช่ไหมพี่อ่านถูกไหม
Getting shot at.
Replicators on the way, amigos.
เพื่อนโดนวะเพื่อนโดนวะไม่ได้วะ
Go faster!
Reloading.
เพื่อนโดนวะ
I downed an enemy.
เอาออกไปเลยเฉย อ๋อเพื่อนพาวาร์ปโอ้กูนึกกูนึกว่าออก
Reloading. Set the portal.
I can be our world's a better place.
Me up.
หนักอ่ะเจ็บครับเจ็บครับเจ็บเรียบร้อยแตก
That was the last one. Nice work.
Just us and them. Come on.
Contact with hostile.
Reloading. It's go time.
แตกแน่
Healing.
ชาร์จก่อนแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนใจเย็น
Reload. I'm hurt. Using a Phoenix kit.
เนี่ย
Down that one.
หัวแตกว่ะ
Reload.
ไปดูลูกซองว่ะ
I'm using a Phoenix kit.
เออ
That one's out for the count.
Impressive kill.
เออเอาว่ะ อย่างเอาอย่างเอาเด้อ เอาเปล่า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 โคตรไกลอ่ะเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเออโดนนะเว้ยโดนนะเว้ยมาเปล่าเอาเปล่าวิงแมนนะอย่าให้กูโดนหัวมันนะแต่เดี๋ยวรู้เรื่อง
ใจ อืมมีคน
เออโดนหัวแตกก็ได้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาเด็กมึงเอากูอีกว่าแต่มันเอากันวะไม่ได้วะเสียงปืนเรียกร้องวะ
อืม
เสียงปืนมันเรียกร้องวะสี่สควอตนะพี่
ไหนวะ ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะไอตัวเดียวมัน
อุ้ย อุ้ย
Getting shot at.
อุ้ยหลัง
Spotted a subject over there. Recharging shields.
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เอามันดีตัว เดียวตัวเดียว
Placing gas trap.
มันจะตายแล้ว
มาอยู่ไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
วิ่งหามาอยู่ไหน
ไหนวะ
อุ้ยเอ็มโดนสไนยิงอีกแล้วอะ
เอาเมื่อกี้มันวิ่งไปไหนวะ
Shields are recharging. We're close to the
มาแชนตีหายไปแล้วมั้ง
เนี่ยมันวิ่งมาแถวนี้แหละ
ten seconds.
ที่บอกเราต้องเข้าวงว่ะ
ปัดเท้าอ่ะ
Administering medical aid.
ไอ้เอ็มโดนสไนยิงไกลๆแบบสองรอบนักเก้าหมื่นแคลมาทุกวันไหมครับ อ่าแล้วแต่บางวันครับ
แถว คนคนคน
Open supply bin over here.
Placing gas trap.
เฮ้ยโดน เฮ้ยโดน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 
ใช่ยัดอยู่พี่ยัดอยู่
เมื่อกี้มันโดนระเบิดพี่
เจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ พี่หมอพี่หมอพี่หมอตรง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 พัน
Reloading.
พี่บอกเราวงวงเจ็บพี่บอกไม่อยู่พี่บอกพี่บอกอยู่ไม่ได้ วงเจ็บมาก
Healing my wounds.
กูแตกแน่
แตกแล้วแตกแล้ว
They downed me.
อุ้ยอยู่ไหนนี่ไกลปะ
โอ้
We have eliminated the kill.
ไม่น่าห้าวเลยเก็บเก็บอ้าวไม่เก็บแบนเนอร์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่เก็บเมื่อกี้พี่ก็ตาย
กูแตกกลางอากาศนะแม่งโดนยิงกลางอากาศ
forty-five seconds remain.
มันบวกกันอยู่ไม่เป็นไรหรอก
พี่บอกพี่บอก พ่อ
Target spotted. Reloading.
เว้ย
Killed one myself.
ข้างหน้าพี่บอก
Reloading.
ขอเติมแป๊บ
โอ้ยเพื่อนโดน
Recharging
ไม่เป็นไรพี่เพื่อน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 ไหวเพื่อนไหวพี่บอกตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ลด
ทำไมเพื่อน
เลือดเพื่อนไม่ลดพี่เลือดเพื่อนไม่ลดเอาตรงนี้ แตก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 
Reloading.
ตาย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 
Throwing thermite.
ว้ายว้าย
Variable. My vision is clear.
บทคุยอะไรสัตว์ยืมไหมวะ
Trap set.
ไม่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไม่เห็นอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่
สวยว่ะ
Gas trap deployed.
นู่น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  แล้วมันโดนอาตีเพื่อนตายแล้ว
Gas cloud deployed.
เออ
ตายแล้วแหละตายแล้ว
น็อกว่ะ
Down.
ตายแล้วแหละ
I
แชมป์เลย
วู้
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
เดี๋ยวตรงนู้น
อยู่ไหน
Marking our surroundings.
มาอยู่ไหน
นี่ไง
นี่เป็นไง one shot one kill
Trust in the All-Father.
แปลงร่างกัน แตก
Reloading.
Reloading.
Recharging my shields. Marking our surroundings.
ไอ้เหี้ยกูยิงว่าว
Throwing thermite grenade.
เข้ารูไปแล้ว
Let's explore this way.
Thirty seconds left.
Down a hostile and Scorpion. Scanning the area. Reloading.
Reload.
Took out a hostile. Reloading.
Reloading.
เฮ้ยหือแตกไหมแตกไหมเออสวย
Recharging my shield.
เสียงมันอยู่ตรงไหนบ้างวะเสียงมีสองคน
นี่นี่
Hostile.
ไม่แบบเสียงมันมีสองคนอะ
ข้างหลังเราน่าจะคนหนึ่งข้างหน้าตัว
Battling the enemy. Scanning the area.
ขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบน
คือบน
ตรงนี้
Reloading. All Father,
โอ้ยไม่อยากให้ เสีย เวลาตัด
Taking a moment to recharge my shields.
ไปดีกว่า
That's the last of that squad.
Hostile right here.
เจอแล้วเจอแล้ว
Calling upon nature's strength. Marking our surroundings. Thermite grenade sent.
Firing.
Marking our surroundings.
Taking shots.
นี่ไง
I downed
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตัวไกลๆ
Recharging my shields.
โดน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 สแกนไปข้างหน้า
Got another squad coming in. One more squad. Grenade.
ว้าว โอ้ยระเบิดเยอะชิบหายสัตว์
Reloading.
Reloading. I've got the
Bless me.
เพื่อนไม่เปิดรูให้กูหน่อยวะไอ้สัตว์กูโดนระเบิด
ร่วง
เพื่อนไม่เปิดรูให้เลยอ่ะ
Reloading.
ก็แตกก็แตก
Reloading.
โอ้
แชมป์ไปอีกรอบ
อะไรวะ ไอ้แค่แม่งคือเมื่อกี้เราก็เสียเปรียบเลยนะ
ใช่
มันแพ้เราได้ไงอ่ะ
มันมันยืนอยู่ตรงนี้สามตัวอพี่
มันโดนระเบิดอ่ะ